ขับรถกันมาเองครับเวลารถส่วนตัวแล้วก็มาจอดอยู่ชั้นใต้ดินจอดค่อนข้างสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากครับ
เดินทางมา MRT ค่ะก็คือสะดวกมาก
Ask my friends how it is and they recommend me to come, so I come here.
โซนข้างล่างที่เป็น Marketplace ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยก็มีของที่แบบน่าใช้แล้วก็ใช้แล้วรู้สึกเป็นมิตรต่อโลกด้วยดีต่อโลกด้วย
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เราต้องตระหนักที่จะเรียนรู้ว่าก็คือทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องแบบอยู่บนพื้นฐานของการที่เราต้องช่วยเหลือกันนะฮะต้องเริ่มจากตัวเรา
เวลาเข้ามางานก็รู้สึกตื่นเต้นดีค่ะเพราะว่าแต่ละอันก็ดูเป็นบูธแต่ละอันก็ดูอลังการดีแล้วก็มีเกมมีอะไรให้ทำกิจกรรมร่วมกันก็ดูรู้สึกสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับงาน
ชอบเกือบทุกบูธเลยค่ะเพราะว่าทุกบูธเนี่ยมีความรู้แล้วก็นอกจากได้ความรู้แล้วเนี่ยก็คือยังมีเกมที่น่าสนใจให้ลองเล่นแล้วก็ได้เล่นแล้วก็ได้ความรู้ด้วยเหมือนกัน
ผมว่าดีนะครับคนไทยจะได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆของเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นนะครับ
ได้เห็นหลายๆองค์กรนะคะเอานำเทคโนโลยีไฟฟ้ามาใช้นะคะซึ่งหนูคิดว่ามันดีต่อโลกมากๆเลยค่ะ
สร้างการตระหนักรู้ของการรีไซเคิลพลาสติกครับก็เรียกว่าเครื่อง Trashpresso นะครับเป็นนวัตกรรมที่สามารถเป็นผลิตภัณฑ์ที่ลดคาร์บอนได้แล้วก็ช่วยโลกแล้วก็ลดขยะได้นะครับ
เราอยากจะสร้างความตระหนักนะคะให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับพลาสติกประเภทที่ 1 สามารถนำมารีไซเคิลเป็นอะไรได้บ้างทำเป็นเส้นใยเส้นด้ายซึ่งทำเป็นเสื้อผ้าหรือว่าสินค้าอื่นๆเช่นกระเป๋ารองเท้าได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ถ้าเราให้เด็กตระหนักถึงตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการที่ดีในอนาคตที่ขยะก็จะไม่ล้นโลกแล้วก็ขยะมันสามารถที่จะเอาไปพัฒนาอะไรได้มากขึ้น
เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย แล้วปล่อยให้ climate change เนี่ยมันไปต่อเรื่อยๆอ่ะ มันจะไปถึงจุดจุดหนึ่งที่มันย้อนกลับไม่ได้ซึ่งอาจจะมีผลต่อความเป็นอยู่ของคนในอนาคต
เราใช้ทรัพยากรจากเขาเรา take จากเขามาเราก็อยากจะดูแลให้เขาอยู่กับเราไปอีกนานๆ
ถ้าคุณรักลูกรักหลานรักอนาคตนะครับ เรื่องของความยั่งยืนเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมาก
เป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือที่ดีนะครับเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับน่าชื่นชมมากแล้วก็อยากให้มีงานในลักษณะแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆทุกๆปีครับ
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะแล้วก็มีอาหารหลากหลายเห็นแบบพวกเชฟตามแบบ MasterChef อะไรอย่างงี้เนาะมาก็รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจดี
ไม่คิดว่าคนจะเยอะมากขนาดนี้นะครับผมตอนนี้ขายมา8วันแล้วนะครับเสียงเสริงหายหมดแล้วนะครับผมคือเป็นกระแสตอบรับจากผู้เข้าร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าไม่ว่าจะเป็นคนที่มาเที่ยวนะครับคนเยอะมากนะครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็หาของมาขายกันแบบไม่หวาดไม่ไหวนะครับเติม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 ทั้งวันโอ้โหแบบ มันเป็นงานที่คุ้มค่ามากๆนะครับ
เราก็จะทำแบบที่เราทำเนี่ยคือเราถือว่าเราช่วยธรรมชาติด้วยเราจะไม่ใช้พวกพลาสติกพวกอะไรอยู่นี้เราก็จะใช้แบบนี้ต่อไป
ที่จริงแล้วเรื่องของการกินมันเหมือนแบบมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราพอมองลึกลงไปแล้วโหมันตาม topic ที่เขาคุยกันเลยคือมันกระทบทั่วโลกเลยอะค่ะ
ในส่วนของ Kids Zone นะคะก็ชอบมากเพราะว่าให้เด็กได้รู้จักว่าการแยกขยะคืออะไรงานนี้จะทำให้น้องอะค่ะรับรู้ว่าการแยกขยะเอาไปใช้อะไรต่อได้
เอากล่องโฟมนะครับเอาไปไว้ในขยะรีไซเคิล
เอาพวกขนม กระป๋อง
ถุงขนม
กระป๋องหรือน็อตนะครับ เอาไปไว้ที่ขยะรีไซเคิลครับ
แล้วก็กล้วยและแอปเปิ้ล
กล้วยเป็นขยะเปียกนะครับ
แล้ว เป็นขยะเปียกแล้วต้องใส่ถังขยะ เปียก
ก็เวที Trash to Treasure นะครับก็โดยผลงานที่ผมนำมาใช้เนี่ยจริงๆแล้วมาจากชุดกันฝนแล้วก็มีขยะที่เกิดจากชุดกันฝนเนี่ยจำนวนมากผมก็เลยเอาชุดกันฝนเนี่ยมาทำให้เกิดเป็นผลงานศิลปะ
ค่ะจากบูธเมื่อกี้ที่เข้าไปนะคะ ก็จะเป็นบูธที่ให้ใส่แว่นตาค่ะ แล้วก็มองภาพเสมือนจริงที่เป็นโมเดลโฮโลแกรมค่ะ
มันก็จะมีการแข่งขันเคสธุรกิจก็ได้มีหลาย ๆ ทีมหลาย ๆ โครงการหลาย ๆ มหาลัยได้มา present ก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเยอะมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะก็ได้ inspiration ในการทำงานเพื่อสังคม แล้วก็ทำ sustainability ให้มันยั่งยืนต่อไปได้ค่ะ
สามคำให้กับงานนี้ มันยอดมาก มีประโยชน์ มันเลิศมาก